อะไรก็ดีไปหมด ชีวิตสดดีไปหมดไปทุกอย่าง คอรัสก็มา โอ้ยโอ้ยโชคดี ดีและมีความสุข สุขอุรายิ่งทำ หอมไหมหอมไหม ขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย ขอให้รวย หอมใช่ไหมคะ ดูสิคะกาแฟหอมหมายังมาดมเลย กาแฟหอมแค่ไหนคิดดู กี้ หอมมากเลยกี้ ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมด หอมมากเลยค่ะผู้คนค่ะกลิ่นคาปูชิโน่นี่ค่ะ อือหือ บอกเลยว่านะคะ นาทีนี้ กลิ่นหอมคลุ้งไปทั่วหมู่บ้านแล้ว หอมขนาดนั้นเลย อืม อืม นี่นะคะสำหรับใครที่รักหุ่นรักสุขภาพนะคะ คอรัสมา ขอให้รวยงามขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา มันไม่ใช่หมากินกาแฟไม่ได้ หอมเหรอคะ พี่ปูก อะไรอ่ะ อะไรของเด็กคิดดูสิคะกาแฟหอมแค่ไหน อ่า เดินผ่านทีละตัวนะคะ ชีวิตสุดปัง ในขณะที่เรากำลังถ่าย present นะคะก็กาแฟอยู่นะคะ ก็มี <laughs> สมาชิกมาช่วยเราถ่าย สำหรับใครที่รักหุ่นรักสุขภาพนะคะ อันนี้ เอส เอ็ม สมส่วนค่ะ กินแล้วไม่อ้วนนะคะ ช่วยบล็อกไขมันนะคะ ละลายไขมันส่วนเกินในร่างกาย สำหรับใครที่รักหุ่นรักสุขภาพนะคะ อยากหุ่นดีนะคะ กินกาแฟนี้ไม่ทำให้อ้วนค่ะ เพราะว่าไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ครีมเทียมนะคะ และที่สำคัญค่ะนะคะ เราไม่ได้ใส่นมข้นที่จะทำให้คุณเพิ่มความอ้วนของร่างกายได้ กินแล้วหุ่นดีหุ่นเพรียวแน่นอน หมู หมูเป็นคนขี้อิจฉาเหรอคะ โอ้มานี่มา โอ้มานี่มา อืม สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมก่อน โอ้ สวัสดีคุณผู้ชมก่อน นู่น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 อ่า โอ้โห นะคะ หอมมาก หอมกาแฟได้กลิ่นหอมกาแฟก็จะมากินด้วยนะคะ เนี่ยเนี่ย นี่แหละค่ะ ก็คือเด็กๆของเรานะคะ ป๊อกกี้มานี่มา มาทางนี้ อ่า ป๊าป๊าต้องจัดกล้องใหม่ มาอ้อมมาข้างหลังนี่จะได้เห็นด้วย นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรากำลังนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ถ่ายโฆษณากาแฟ เอส เอ็ม อยู่นะคะ สำหรับใครที่รักหุ่นรักสุขภาพนะคะ กลัวที่จะอ้วนนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่ครีมเทียมนะคะ และไม่ได้ใส่นมข้นนะคะ จริงๆแล้วกาแฟเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ กาแฟไม่ได้ทำให้คนอ้วนค่ะ แต่กาแฟที่คนกินกาแฟแล้วอ้วนคือ กินกาแฟแล้วใส่ครีมเทียม ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่นมข้นนะคะ นั่นคือปัจจัยที่ทำให้คนดื่มกาแฟ ดื่มโก ดื่มโกโก้ ดื่มชานมอ้วนได้นะคะ แต่อันนี้เราก็เลยมีการนะคะ เอากาแฟของเรานะคะ แบบเป็นกาแฟที่เหมาะกับคนที่รักสุขภาพนะคะ ก็คือเราจะไม่ใส่ครีมเทียมค่ะ เราจะใส่ครีมถั่วเหลืองนะคะ ครีมถั่วขาวแทนนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ เราใส่ซูคราโรสให้ความหวาน แต่ไม่ได้ให้พลังงานนั่นเองนะคะ และเราไม่ได้ใส่นมข้นนะคะ แต่เราจะใส่สารสกัดถังเช่าโกจิเบอรี่นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญร่างกายนะคะ ก็เลยจะช่วยให้การที่เรากินอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะนะคะ ไม่ทำให้เราอ้วนได้นะคะ อันนี้คือกลิ่นคาปูชิโน่นะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ หอมมากด้วยนะคะ หนึ่งกล่องจะมีอยู่สิบซองนะคะ สิบซองแบบนี้นะคะ หนึ่งกล่องมีสิบซอง ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น คุ้มมากๆเลยนะคะ ปกติเรากินกาแฟไป เอ่อ แก้วหนึ่งก็ ห้าสิบหกสิบ ใช่ไหมคะ เออ กินกาแฟวันนี้ค่ะ สามสิบเก้า บาท แต่ไม่ทำให้อ้วนแล้ว ยังได้สุขภาพด้วยนะคะ และถ้าหากว่าคุณหยุดกินเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรค่ะนะคะ เราไม่ได้มีส่วนผสมของยาลดความอ้วนนะคะ แล้วเมื่อไรจะมีให้อยู่กับเขา เฮ้ ปุยมานี่มา ปุยเอ้ย ปุยมานี่มา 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 มา มาหา ปุยมานี่มา มานี่มา ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไวขอ ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจ ปุยมานี่มา อ่ะ ปอยมานี่มา เนี่ยพอเรียกไม่มา ปุยมานี่มา ปุยมา ปุยอย่ายิง อ่าโป๊ะมานี่มา เอา สดทุกอย่างลูกสาวค่ะ อยากเข้ากล้องด้วย หอมเหรอครับ แล้วเนี่ยหมดแก้วเลย หมดแก้วเลย เคยบนกล้องทำไม ฉันคิดจะเป็นนักเลงอยากเป็นนักเลง หลับไปแล้ว ตอนนี้ลูกของเราหลับไปแล้วนะคะ เนี่ย หลับไปแล้วค่ะ จะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันอุ้ยมานี่มา ต้องมีอะไรคะลูก โอ้